สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่เกม Ran Online ครับกับรายละเอียดของมอนสเตอร์ที่ชื่อว่า Stray Dog ครับ ซึ่งมอนสเตอร์ตัวนี้นะครับจะอยู่ในบริเวณของ map Mystic Peak Hole หรือว่านอกสถาบัน เอ็ม พี ครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้กำจัดมอนสเตอร์ที่ชื่อว่า Stray Dog ไปแล้วนะครับ สิ่งที่เรามีโอกาสจะได้รับนะครับสิ่งแรกครับก็จะเป็นเบอร์ครับหรือว่าแปรงขัดสนิมครับ ต่อมาครับจะเป็น Protection Potion ครับหรือว่าน้ำยาขัดเงาแบบธรรมดาครับ ต่อมาจะเป็น The Emperor Card หนึ่ง หรือว่าไพ่จักรพรรดิขั้นที่หนึ่ง ต่อมาครับจะเป็น Adventurer Earring ครับเป็น Earring สำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวล ห้าสิบ ขึ้นไปครับ มีโอกาสดรอปทั้งหมด สี่ ระดับครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare แล้วก็ระดับ Heroic ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Adventurer Necklace กันเป็นสร้อยสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวล ห้าสิบ ขึ้นไปครับ มีโอกาสดรอปทั้งหมด สี่ ระดับเช่นกันครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Adventurer Bracelet ครับเป็นกำไลสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวล ห้าสิบ ขึ้นไปครับ มีโอกาสดรอปทั้งหมด สี่ ระดับครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare แล้วก็ระดับ Heroic ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Adventurer Ring ครับเป็นแหวนสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวล ห้าสิบ ขึ้นไปครับ มีโอกาสดรอปทั้งหมด สี่ ระดับครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare แล้วก็ระดับ Heroic ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Hermit Card หนึ่ง หรือว่าไพ่ฤาษีขั้นที่หนึ่ง ต่อมาครับจะเป็น Sharp Edge ครับเป็นอาวุธสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวล ห้าสิบ ขึ้นไปสาย Dex ครับ มีโอกาสดรอปทั้งหมด สี่ ระดับครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Demolition Day ครับหรือว่าอาวุธสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวล ห้าสิบ ขึ้นไปสาย Power หรือว่าสาย Power ครับ มีโอกาสดรอปทั้งหมด สี่ ระดับครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Solidify ครับเป็นอาวุธสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวล ห้าสิบ ขึ้นไปสาย Int ครับ มีโอกาสดรอปทั้งหมด สี่ ระดับครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Leather Mask ครับเป็นหน้ากากสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวลห้าสิบขึ้นไปครับ มีโอกาสดรอปทั้งหมดสี่ระดับครับระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Leather Top ครับเป็นเสื้อสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวลห้าสิบขึ้นไปครับ มีโอกาสดรอปทั้งหมดสี่ระดับเช่นกันครับระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Leather Bottom เป็นกางเกงสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวลห้าสิบขึ้นไปครับ มีโอกาสดรอปทั้งหมดสี่ระดับเช่นกันครับระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับ จะเป็น Leather Belt ครับเป็นเข็มขัดสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวลห้าสิบขึ้นไปครับ มีโอกาสดรอปทั้งหมดสี่ระดับเช่นกันครับระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Hero ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Leather Glove ก็เป็นถุงมือสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวลห้าสิบไปครับ มีโอกาสดรอปทั้งหมดสี่ระดับครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Hero ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Leather Shoes ครับเป็นรองเท้าสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวลห้าสิบขึ้นไปครับ มีโอกาสดรอปทั้งหมดสี่ระดับครับเป็นระดับ Normal แบบธรรมดาครับแล้วก็ระดับ High Class ระดับ Rare แล้วก็ระดับ Heroic ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Genial Powder แล้วก็ Bell Powder ครับเป็นผงไข่มุกแล้วก็ผงทับทิมครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Sun Card วันหรือว่าไพ่ดวงอาทิตย์ขั้นที่หนึ่ง ต่อมาครับจะเป็น Firebird ครับหรือว่าพลอยแดงนั่นเองครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Justice Card วันหรือว่าไพ่แห่งความยุติธรรมขั้นที่หนึ่ง ต่อมาจะเป็น The Star Card วันหรือว่าไพ่ดวงดาวขั้นที่หนึ่งครับ ต่อมาครับจะเป็น Luxury Protection Potion ครับหรือว่าน้ำยาขัดเงาอย่างดีครับ ต่อมาจะเป็น Low Baekdu Crystal หรือว่าผลึกแบกดูเกรดต่ำครับ ต่อมาครับจะเป็น The Emperor Card ทู หรือว่าไพ่จักรพรรดิขั้นที่สอง ต่อมาจะเป็น Low Serrac Crystal ครับหรือว่าผลึกเซรักเกรดต่ำนั่นเองครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Hermit Card ทู หรือว่าไพ่ฤาษีขั้นที่สองครับ ต่อมาจะเป็น Low Hanla Crystal หรือว่าผลึกฮันลาเกรดต่ำนั่นเองครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Sun Card ทู หรือว่าไพ่ดวงอาทิตย์ขั้นที่สองครับ ต่อมาจะเป็น The Justice Card ทู หรือว่าไพ่แห่งความยุติธรรมขั้นที่สอง ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Star Card ทู หรือว่าไพ่ดวงดาวขั้นที่สองครับ ต่อมาจะเป็น Fine Iron ครับหรือว่าแร่ธาตุเหล็กอย่างดีครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Emperor Card ทรี หรือว่าไพ่จักรพรรดิขั้นที่สาม ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Upgrade เอช พี Recovery Can ครับหรือว่าน้ำยาฟื้นฟู เอช พี ให้กับผู้เล่นครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Iron หรือว่าแร่ธาตุเหล็กแบบธรรมดาครับ ต่อมาครับจะเป็น The Hermit Card ทรี หรือว่าไพ่ฤาษีขั้นที่สามครับ ต่อมาครับจะเป็น Upgrade เอ็ม พี Recovery Can ครับหรือว่าน้ำยาฟื้นฟู Magic Point ให้กับผู้เล่นครับ ต่อมาจะเป็น Fine Sodium ครับหรือว่าแร่ธาตุโซเดียมแบบอย่างดีครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Sun Card ทรี หรือว่าไพ่ดวงอาทิตย์ขั้นที่สาม ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Upgrade เอช พี Recovery Can ครับหรือว่าน้ำยาฟื้นฟู Stamina Point ให้กับผู้เล่นครับ ต่อมาครับจะเป็น Fine Crystal ครับหรือว่าแร่ธาตุคริสตัลแบบอย่างดีครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Justice Card ทรี หรือว่าไพ่แห่งความยุติธรรมขั้นที่สาม ต่อมาครับจะเป็น Fine Silver ครับหรือว่าแร่ธาตุเงินแบบอย่างดีครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Star Card ทรี หรือว่าไพ่ดวงดาวขั้นที่สามครับ ต่อมาจะเป็น Silver ครับหรือว่าแร่ธาตุเงินแบบธรรมดาครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็นคริสตัลครับหรือว่าแร่ธาตุคริสตัลแบบธรรมดาครับ ต่อมาจะเป็น Bone Powder ครับหรือว่าแร่ธาตุผงกระดูกแบบธรรมดานั่นเองครับ ต่อมาครับจะเป็น Appellant Bone Powder ครับหรือว่าแร่ธาตุผงกระดูกแบบอย่างดีครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็นโซเดียมครับหรือว่าแร่ธาตุโซเดียมแบบธรรมดาครับ ต่อมาจะเป็น The Wheel of Fortune Card หนึ่ง หรือว่าไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาขั้นที่หนึ่ง ต่อมาครับจะเป็น meat หรือว่าเนื้อครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวครับ ต่อมาจะเป็น The Chariot Card หนึ่ง หรือว่าไพ่อัศวินขั้นที่หนึ่ง ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะจะเป็นซอสครับหรือว่าซอสมะเขือเทศครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวครับ ต่อมาจะเป็น The Hangman Card หนึ่ง หรือว่าไพ่ค้อนห้อยหัวขั้นที่หนึ่ง ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Vegetable ครับหรือว่าผักครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Temperance Card หนึ่ง ครับหรือว่าไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงขั้นที่หนึ่ง ต่อมาจะเป็น corn ครับหรือว่าข้าวโพดครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Strength Card หนึ่ง ครับหรือว่าไพ่หญิงแกร่งขั้นที่หนึ่ง ต่อมาจะเป็น egg หรือว่าไข่ครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวเช่นกันครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Wheel of Fortune Card สอง หรือว่าไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาขั้นที่สอง ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Chariot Card สอง หรือว่าไพ่อัศวินขั้นที่สองครับ ต่อมาครับจะเป็น The Hangman Card สอง หรือว่าไพ่คนห้อยหัวขั้นที่สองครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Temperance Card สอง หรือว่าไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงขั้นที่สองครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Strength Card สอง ครับหรือว่าไพ่หญิงแกร่งขั้นที่สองครับ ต่อมาจะเป็น The Wheel of Fortune Card สาม หรือว่าไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาขั้นที่สาม ต่อมาครับจะเป็น The Chariot Card สาม ครับหรือว่าไพ่อัศวินขั้นที่สามครับ ต่อมาจะเป็น The Hangman Card สาม ครับหรือว่าไพ่คนห้อยหัวขั้นที่สามครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Temperance Card สาม ครับหรือว่าไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงขั้นที่สาม ต่อมาครับจะเป็น The Strength Card สาม ครับหรือว่าไพ่หญิงแกร่งขั้นที่สามครับ ต่อมาครับจะเป็น Post Call Level หนึ่ง แบบ เจ็ด วันครับ เป็นส่วนประกอบในการเพิ่มความเร็วให้กับยานพาหนะของผู้เล่นครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็นบอลลูนเลเวลหนึ่งแบบ เจ็ด วันครับเป็นส่วนประกอบในการเพิ่มความเร็วให้กับยานพาหนะของผู้เล่นเช่นกันครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Injector Level หนึ่ง แบบ เจ็ด วันครับเป็นส่วนประกอบในการเพิ่มความเร็วให้กับยานพาหนะของผู้เล่นครับ แล้วก็สุดท้ายครับจะเป็น Adonis Bracelet B แบบ ห้า ชั่วโมงครับเป็นส่วนไอเทมนะครับที่มีความสามารถนะครับเป็นกำไล Adonis นะฮะแบบ B ที่เพิ่มความสามารถคือเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้กับผู้เล่นนะหรือว่าค่าประสบการณ์ให้กับผู้เล่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มอัตราฟื้นฟู เอช พี เอ็ม พี เอส พี Recovery Amount ให้กับผู้เล่นอีก ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดของมอนสเตอร์ที่ชื่อว่า Stray Dog นะครับไม่ว่าจะเป็นจุดเกิดนะครับแล้วก็ไอเทมที่มีโอกาส drop นะครับ ก็หวังว่าข้อมูลตรงนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ เข้ามาเล่นเกม Ran Online และก็ยังไม่มีข้อมูลในการประกอบในการเล่นครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ